ดิจิทัลวอลเล็ตนี่มีมีอยู่สามเรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำอันที่สองก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยี เพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้า เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยี อันนั้นก็ต้องต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้ อันที่สามก็คือว่าอนาคต ดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ
ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการนัดประชุมคณะอนุกรรมการกำกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ก็เพิ่งประชุมครั้งล่าสุดไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ แต่ก็ได้มีการมอบหมายให้ทางด้านปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมแทน ทั้งนี้นะครับโครงการดังกล่าวจำเป็นต้องนำกลับมาเข้าหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลไม่สามารถที่จะตัดสินจากพรรคเพื่อไทยเพียงด้านเดียวได้ครับ
วันนี้มีจุดยืนเดียวกัน